ดีครับ ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่บ้านเนี่ยตื่นขึ้นมาตอนเช้าแม่แจกกันนี้แต่เช้าเลย อันนี้ยังครับแม่
น้ำมันเหลียง
น้ำมันเหลืองเอาไว้ให้ยังครับ
อันนี้ทาแก้วิงแก้วินก็ได้
อืมแก้วิงเวียน
อัน สีอันน้ำมันเขียวนั่นทา ยุงกัดอิหยังกัดทาได้เบิดสูดดมก็ได้
กลิ่นหอม
อืด
กลิ่น กลิ่นเนี่ยมันตาหน่อยๆเนาะตาหน่อยๆแม่ชอบใช้ตั้งแต่เด็กเลย
อืม
ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่ร้อยเอ็ดกำลังจะ ตอนนี้กี่โมงหกโมงเช้ากำลังจะเก็บดอกไม้มาใส่บาตร แม่เนี่ย จะสอนให้ใส่บาตรตั้งแต่เช้าเออตั้งแต่เด็กเลยนะครับ ปกติเราทุกคนจะได้เห็นอาจารย์ทำบุญแบบปราณีตใช่ไหมแต่วันนี้จะทำบุญแบบบ้านๆ เพราะว่าตอนเด็กๆ ตอนเด็กๆเนี่ย ทำบุญแบบนี้คือสมัยก่อนเนี่ยคือหมู่บ้านอาจารย์เนี่ยมันอยู่บ้านนอก เสร็จเรียบร้อยอ่าเวลาที่เราทำบุญตักบาตรตอนเช้า สิ่งที่ต้องทำตอนเช้าก็คือทุกบ้านเนี่ยจะมีเวรในการ ตักบาตรของตัวเอง คือ สมมติอย่างบ้านอาจารย์อย่างเงี้ยก็จะมีเวรทำบุญตักบาตรทุกวันพฤหัส ทุกวันพฤหัสตอนเช้าอาจารย์ก็จะตื่นขึ้นมาก่อนไปโรงเรียนก่อนทำทุกอย่าง ตื่นขึ้นมาประมาณตีสี่ก็จะลุกขึ้นมาทำกับข้าวรอแม่นึ่งข้าวล้างจานเสร็จเรียบร้อยก็จะเอากระติบข้าวเหนียวมานั่งรอพระนะครับ เวลาที่เราทำบุญตักบาตรอย่างเงี้ยแม่ก็จะปลูกชอบปลูกดอกพุดไว้ที่บ้านนะครับ ปลูกไว้เสร็จเรียบร้อยเราก็จะเก็บทุกเช้าแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยแม่ก็จะพาเข้าห้องพระนะครับทำแบบนี้ตั้งแต่เด็กเลย ก็เลยซึมซับมาตั้งแต่เด็กอยู่ในสายนี้มานานแล้ว อันนี้จะเป็นกับข้าวที่เราเตรียมไว้ในการตักบาตรตอนเช้า อันเนี้ยแม่รู้ว่าอาจารย์จะมาแม่ก็เลยนึ่งไก่ ถ้าทุกคนติดตามอาจารย์จะรู้ว่าอาจารย์บ้านเนี้ยชอบกินนึ่งไก่ เพราะว่า เมื่อก่อนไม่ได้กินบ่อยขนาดนี้ แต่ว่าหลังๆมากินบ่อยเพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นเมนูที่พ่อชอบ ตั้งแต่พ่อไม่อยู่นี่แม่ก็จะทำเมนูนี้บ่อยๆ และอาจารย์ก็ชอบมากด้วย ทุกครั้งที่อาจารย์กลับมาบ้านเนี่ย แม่ก็จะนึ่งไก่ไว้รอเป็นตัวแบบนี้เลยนะครับ นะครับ แล้วก็ที่บ้านเราเนี่ยจะเป็นการตักบาตรข้าวเหนียว แบบนี้นะครับ ก็จะมีกระติบข้าวที่แยกออกมาเพื่อการตักบาตรโดยเฉพาะแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นข้าวที่หน้าเราเลย ทุกคนเห็นอาจารย์แบบนี้เนี่ยว่าอาจารย์ประสบความสำเร็จโน่นนี่แต่บ้านบ้านอาจารย์ยังทำนาอยู่นะครับ เพราะว่า แม่บอกว่าจริงๆอาจารย์ด้วยและทุกคนในบ้านด้วยมีความรู้สึกว่าข้าวที่ซื้อกินกับข้าวที่ปลูกเอง อร่อยไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นบ้านเราก็จะติดกัน ติดกับการซื้อเอ่อติดกับการทำทำนากินข้าวเอง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้ำกับนม เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในหมู่บ้านเราจะทำบุญกันง่ายๆ แบบเหมือนแบบชาวบ้านชาวบ้านเลย แล้วเราก็จะไปรอเย็นรอพระตรงนั้น นี่เขาหมายตัดมาใหม่นะน้องแม่
<laughs> เออ
เฉยไหม ตอนแรกอาจารย์ตั้งใจว่าจะตัดให้แม่แต่แม่บอกว่าแม่อยากไปเลือกเองแล้วก็เลยไปเลือกเองในผ้าไหมลายนี้
เออ แม่มักจั่งซี้
มากบ่แม่
มัก แม่มักแบบนี้
แม่ชอบมาก
มักแบบ แบบโบราณ
ใส่สบายบ่แม่
สบายเดะ
แม่ไปเลือกเองเลยนะนี่ สวยเมื่อคืนกลับมาถึงดึกๆนี่ลูกกำลังจะเข้านอนขอดูผ้าไหมก่อน <laughs> ก็เพิ่งผ้าไหมแม่ก่อน นี่ยายตีด
บ่ อืม ยาย
คนนี้เป็นยาย
เอออยู่นำกันมาแต่ใด
ยายอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก ยังมื้อเช้ายังไปเก็บเห็ดกับไปน้ำกันไปเก็บเห็ดตอนเช้าอาจารย์ตื่นตีสี่ตีห้าเนี่ยแล้วก็ย่างถือกระตาไปไปไล่ตักแตนไปหาปลาปลาขอน ไปน้ำกันหมดแต่หน่อยเท่าใหญ่เท่าเสมอเนี่ยครับ ยายได้อย่างว่าใส่บาตรนี่ของใส่บาตร
โอ๊ย นี่ ขามก็มีปลาแห้ง
นี่ บ้านเราเวลาทำบุญเราจะทำกันง่ายๆแบบนี้นะครับแต่ได้บุญเยอะได้บุญหลาย
อืม
เพราะว่าทำจากใจแล้วก็ทำกันทุกเช้ามีอะไรแล้วก็มาใส่บาตรได้บักขามหวานกับปลาแห้ง เออ แต่ก็ต้องมีกระติบข้าวเหนียวแบบนี้นะครับทุกคนสังเกตอะไรไหมครับเวลาที่ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเราเวลาจะทำบุญเวลาจะทำบุญก็จะใส่ชุดอย่างนี้ ผ้าถุง ชุดอย่างนี้ใส่สิ่งงามๆ ทุกคนรู้ไหมเวลาที่เรา ตักบาตรทำไมเราต้องถอดรองเท้า เพราะว่าเป็นการให้เกียรติเพราะพระท่านก็ไม่ได้สวมรองเท้า เพราะว่า เวลาที่พระท่านไม่ใส่รองเท้าแล้วท่านเดินเนี่ยท่านจะได้อยู่กับ ตัวเองอยู่กับจิตแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านได้ตรัสไว้ว่า พระภิกษุสงฆ์เวลาที่เดินออกบิณฑบาตห้ามใส่รองเท้าเพราะว่าช่วงเช้าเป็นช่วงเช้าตรู่หากเดินไปไหนแล้วไปโดนไปเหยียบ พืชพันธุ์ธัญญาหารของชาวบ้านจะได้รู้เนื้อรู้ตัวแล้วก็เดินไปที่ไหนเนี่ยจะได้รู้เนื้อรู้ตัวว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วจิตเป็นอย่างไรทีนี้เวลาที่เราจะใส่ทำบุญตักบาตรตอนเช้าเนี่ยเราก็ต้องถอดรองเท้าเพราะว่าอะไรเราเป็นการเคารพศีลเป็นการเคารพแล้วเราก็จะได้รู้เนื้อรู้ตัวว่าตอนนี้เรากำลังทำบุญอยู่เพราะทุกครั้งที่เท้าของเราสัมผัสไปที่พื้นอย่างเงี้ยเราจะรู้ตัวทันทีแบบนี้นะครับแต่ถ้าสมมติเราใส่รองเท้าเนี่ยใส่อะไรเงี้ยเราจะไม่รู้เราเพราะว่าเราจะวางใจไปแล้วว่ารองเท้าปกป้องเท้าของเราได้ นั่นหมายความว่าเวลาที่เราต้องถอดรองเท้าเวลาที่เราต้องตักบาตรเราต้องถอดรองเท้าเสมอเป็นการให้เกียรติศีลธรรมแล้วก็บทบัญญัติขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยนะครับ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง
เมื่อเช้าได้ตักบาตรแล้วรู้สึกดีมาก ก็เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านแล้วก็อาจารย์เคยอยู่ นะครับ ก็รู้สึกมีความสุข แล้วบังเอิญมาก ตอนเด็กๆอาจารย์เนี่ยตักบาตรทุกวันพฤหัส เป็นคิวตักบาตรเป็นเวรตักบาตรของบ้านอาจารย์ แล้ววันนี้ก็มาตรงกับวันพฤหัส ก็รู้สึกได้ย้อนวัยวัยเด็กนะครับ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะครับ เป็นบุญที่เรียบง่าย ปกติแล้วอาจารย์จะทำบุญด้วยความปราณีตมากๆนะครับ ครั้งนี้ก็ปราณีต ปราณีตด้วยใจและกิริยา เพราะฉะนั้นขอให้บุญกุศลนี้หนุนนำให้ทุกท่านสุขสมหวังร่ำรวยทุกคนนะครับ